งานที่ได้เนี่ยมันจะได้เป็นแบบนี้เลย มีความแข็งแรง ทั้งๆที่มันมาจากงานโฟมธรรมดานะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นงานที่เสร็จแล้วนะคะ ที่เราเคลือบเสร็จแล้ว พอเราใช้เสร็จนะคะ เราล้างค่ะ เดี๋ยวล้างให้ดูเลยค่ะ เวลาล้างแปรงที่ทาเรซินให้สะอาดเนี่ยค่ะ เราใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือบี้เรซินออกมา แล้วก็ล้าง นี่คือขั้นตอนปกติก่อนล้างเลย ครั้งนี้เนี่ยพิเศษเพราะว่าเราจะล้างในน้ำเปล่า ล้างง่ายมาก เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จละ คือถ้าเราเห็นสีสีอยู่ข้างในนี้เอามือขยี้หน่อย โอเค เสร็จแล้วค่ะ ฝากไว้เป็นไอเดียค่ะ เผื่อว่าใครอยากทำงานอะไรก็สามารถดูคลิปได้เลยค่ะ